สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุฝูสุคนเด้อยินดีตอนรับเขาสู่ซ่องน้องตายสาวดาวคือเก่าแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สิไปเอาอ่าไปเอาหมากกระโพดอยู่ให้จะพาติดจะพาติด นี่ที่เอาหมากกระโพดอยู่ให้ป้าเนาะพี่น้องนี่ไปกับผู้บ่าวหน่อยเนาะ ผู้บ่าวบ้านขมอนพี่น้องเขาสิก็สิไปเอาหมากกระโพดอยู่ขมอนพี่เนาะแต่ว่าตอนมานี่เพิ่นจะให้ไปอะไร ก่อนทำส้มฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจมาจีบผู้บ่าวเนาะ นี่เนาะ อันนี้ก็คือทางไปเนาะ แต่ว่ามึงเอาดีๆนะ อยากจะว่าอะไรให้ไปไปกัน
พี่พงสุรสมีแผนหัวนำเนาะ
ว่านี่ขนาดกี่รถจ้างพอยังกวนตีนพอแห้งเลย เอาเอาดีๆนะ หักแท้แผงเงินหยวนไป
เฮ้ย ไปตั้ง
เอาตรงในคือ
โอ้ยเลขสามเลขสาม ขาดขึ้น
ดึงคาดขึ้นดิ ลักไก่เขาครับดิ
ระวังลมเด้อครับหัวหน้า มาตามกัน มาเรือบ่อยกันเลย
มันบอกเกี่ยวกันหรอกมันเป็นลูกคนครับ
โอ้ยบอกว่าใส่เลขสามอ่ะนะ
เบรกซ้ายเบรกใต้ เบรกก้อนเบรกก้อน ดึงเบรก
พี่น้องตอนนี้ห้องกำลังกิน
อยากเป็นเสียงตาย
สูที่เป็นขนาดพี่น้อง
สู่ชีวิตสู่ชีวิต
โอ้ย คนขับรถไทยนี่เป็นใจให้ได้ดู เพื่อแล้วทุกคน
อย่าอะไรมึงอย่าอะไร
มันนี่กาลงมาเลยชิบทั่วแล้วจ้ะ
ไปพี่น้อง
อย่าเลย คนเพื่อเขา
นี่แต่ว่าพวกนี้ครับนี่แต่ว่ากูจ้องไม่แหละ
กูก็ได้จ้องมัดเอา
กู
กูต่อ
กูเราเตรียมนั่งไว้อยู่แล้วถ้านั่งนะ
จ้องคนลังนะนี่ว่าจ้องคนลังนะ
ไปไป กูก็เลยเอาอันนั้นมัดเอา
กูต่อ
อ๋ออันนั้นคือบ้านน้ำแทงเนาะ
แต่คือภาษาเอา แดดแดดแดด
จองกูนะมันเอาไป เออใช่แล้วป่ะ
คนกลางนี่แหละมาคนกลางนี่
อยากกระเด็นจอกนะ
อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านบ้านน้ำแทงนะพี่น้อง แม่นบอกบ้านน้ำแทงบ่
เออบ้านน้ำแทงมาแหละคือบ้านไหน
บ้านน้ำแทงถามไปท่าน่ะแม่นบ้านโป่งบ่
หาไปทางนั้นกับปัดซุ่ม
ไปยุ่ง
ประชุมบ่
ไปยุ่งมันปง
ไกลบ่ไปประชุม
ร่างนั้นย่ามีหัวไปตั้งแต่ว่ายังมาเพียงแอวผมตก
บ่เดี๋ยวว่าสิพี่
ใจงาห้ามคนขึ้นไหนก็จะ เอาไปทั้งมึงเบิร์ดเลยไว้หรอ
อยู่ไสบางเวอร์
คุณต้องมึงเบิร์ดผมต้องคุณมึงเบิร์ด
น่าหรอกจักไป
บ่จัก
หมอนี่ก็แนมแต่น้องแก้วโอ้ย หมอนี่แนมน้องแก้วเด้ออยู่เนาะพี่น้อง จะแนมน้องเขาได้เลย
ตามง้อนะตามง้อด้วยโอ้ยไม่พอทางทาง ทางตามตามเลย
โอ้ทางเขาบ้านผู้บ่าวก็ได้
ย่างเอาไปย่างเอาสิรถ
โอ้ยหาเอ้ย
มุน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 
อะไรสู้โอ้ กูว่าจะไปใต้แล้วเด้อ
ป้า ย่ามุนป้ามุนโดก
เหยียบ กูมีครัวน้ำเอาใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยกูอยากเสือนไปไหนนะ เอาเดี๋ยวจองกู จองกูนะพวกเนี้ย
ทางขนาดเอาทางนั้นไป
เออ
โอ้บ่บ่บ่
เอาไปได้กันเลย
บ่ได้บ่ได้ ยอมยอม
ทางตีเลย เด็ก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 
โอ้ตัวนั้นไปประมาณไปน้ำเด้อ โอ้เบิ้งหนุ่มไปตายแบบ
ไป
โอ้ยหนุ่มกู
รับคนไปยังเลย
เจ็บ
ไปตรวจน้ำวะ
โอ้ เสะ เสะเสะสบายดีแม่ เห็นยังนี่
ยางนางดู
โอ้ โอ้เนาะ ไปเอามากระโพด อยู่ให้ปะใบ เออ ขอเจ้า ปาด
บอกแค่ทำรถ
คนหลอดตายมาแต่ตอนเขาโรงเรียนเนาะครับโดดดมเขาไล่ออกจากโรงเรียนเลยหมอนี่ล่ะ
กูหนาทำไมกันคักเด้อ
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือทางขึ้นให้นะพี่น้อง อันนี้ก็คือให้บ้านคำบอนเนาะ
เนี่ยย่าไปหาแล้วไปเหยียบไม่ทางไปให้นะเดี๋ยวหนูหนาแล้วเสีย เสียแล้วมาไปไปแล้ว
ใส่ให้บักโคมนี่บ่ให้บักโคม
เอาไทยมาไปมันเอาไทยมาทำแทง ไทยสำคัญไงบอก ไทยกันหนีมาทำแทงแล้วยาวไปให้ไปแล้วคนน่ะ
พ่อหลาพ่อจือเด้อ
ย่ามบ่ย่ามบ่
หมดทันยอมแล้วจะไปน้ำ
ขามาก่อนละ
นี่เนาะพี่น้องทางขึ้นให้ประมาณนี้เนาะ
เออหน้าอยู่เนาะเก่า
กายสิ มึงอย่าดิถ่ายคลิปบ่ได้เนาะเพราะว่าอันตรายขนาดคนขับรถนี่บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นจักเทื่อ เอาชีวิตมาเสี่ยงกับเพิ่นเนาะ
ชีวิตหน่อยๆเนี่ยน้ำเพื่อนเหรอ
อะไรเขาจะผ่านเนาะเบิ้งฮะ ตักเลยเขาเปล่าหู
โอ้ยแล้วก็จะปล่อยงัวเนาะแล้วให้
พูดไปวะ
เอาดีๆเลย
โอ้ขนมโยบอยู่แล้วล่ะ ขนม
เบียร์เหรอ
ขนมนี่อยู่เอาไว้แล้ว
เบียร์ว่าจะตัวละ น่ามาซื้อเราข้าวมาจะปอก
ไม่เชื่อเนาะ
อี
เดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะว่ามันสิมีหรือบ่
มาฝึกใจไม่แบบฝึก ป้าหนวดูขาซี่เนาะแค่ไม่มันแข็งเนาะพอตัวลอยซ่า
จะเป็นเบาเอียงกูบ่เข้าใจหรอก
พอต้องรถจักร แล้วก็ไปหมอดูขาซี่ก็
มันไผเลยอ่ะน่ะ
เก็บมันหกโอ้พันหกสิบสาม หมอฝึกใจเก็บไม่แปดสิบ บอกคุณหัวพี่หัวหัวพี่รถ
ไปกินข้าวก่อนได้ไหม อ้าวโห
ไปมันเงา
โอ้นั่นมันเขาเจ้างามขนาดพี่น้อง
ไอ้ต้องการลูกอย่าไปเอาเดียว เดี๋ยว
เป็นจะได้น้องแก้ว ม่วนบ่
คือชีวิต
พี่น้องพี่น้องอันนี้ก็คือ เป็นมัดเนาะ เดี๋ยวสิเขาไปเอามะกะโพดเนาะมาใส่ห่อเขา
โอ้โหมึงเนี่ย
เป็นจะได้น้องแก้ว
เสียง
ไป
เสียง
หมุน
เสียงขนาดเลย มาทางนี้มาทางนี้
ไปนี่
นี่เนาะโอ้ มันก็เป็นอันน่ะ สีได้อีบ่มากระโพดนี่ นี่เนาะ จะได้นกแก้วรู้สึกกันไหนขี่รถมานี่
มึงทำนี่ ทำจากนัวเบิ่ง
อันนี้ก็หมอนี่เนาะซ้ายสิ่ง
ไม่ซาเกิน มันซาเกินตอนมาเดี๋ยวตอนกลับสิบินกลับเอา
นี่เนาะ อันนี้ก็คือผู้บ่าวหน่อยเนาะสองคน
ตอนกลับคือตอนกลับเขาสนามบินเลยเนาะ
นี่หมอนี่นี่ หมอนี่ขับรถอันตรายขนาด
ดูก็เอา
ไม่ได้ยาเลย ป้าเถอะ
ซุปเปอร์ตีจี
ไป
ไปไปไปเอาข้าวโพดนี่หิวน้ำเลยนี่
โอ้ย
อะไรวะ หมอนี่เอิญเอาแตะดอกเอาเฮ้ย ไป
จะบ่ยานบ่
อย่าในนั้นแหละจะทำงาน จะเอาว่าบ่ได้แต่ป้า
ฮ่าอัน หาแต่แนวบ่
อันนี้ก็คือเป็นไห้เนาะไห้มัน
เด้มาหามัน
มันต้นบ่ มันต้นมานี่ โอ้สบายดี เห็นยังนี่อู้ อายุจักปีน่ะคือขึ้นผู้ไรวะ
โอ
โอ้้
แข็งแห้งเนาะ
อันนี้แม่ใหญ่เพิ่นกำลังลกหญ้าเนาะอยู่บ้านไหนนี่แม่ใหญ่ โอ้บ้านหัวผู้ โอ้ หมอนี่เอิ้นเอาตะดอกเอาเว้ย โอ้ป้าแม่ใหญ่เพิ่นคือแข็งแห้ง แข็งยังแข็งแห้งอยู่เนาะ โอ้น่าฮักขนาดพี่น้อง
แม่ยังเฮ็ดแม่ให้ผู้เดียวบ่
ไปเดี๋ยว มาคานี่ก็เอิ้นตะน้องข่อยเนาะ ไปย่างไปย่างแล้วมันมากระโพดเด้ล่ะ ให้มันได้ได้มากระโพด <laughs> มาคานี่
เพิ่นก็สิเป็นคนแบบบ่เต็มได้จักหน่อย
คนบ่เต็มเนาะ มากับคนบ่เต็มปานใด ขาได้ตี โอ้อันนี้ก็เป็นไห้นะพี่น้องแปลว่าให้เพันทางนะ
ยานะอันนี้เด้อยานะ เอาบ่ยานะ
ให้แบบให้เพันทางเนี่ยเนาะ โอ้ยบักกามึงเออ ดูไฟร้านไฟเบิ่งเอาเด้อกวักเอาแบบแบบ โอ้อันนี้อันนี้ไม่แก๊สอะค่ะ
เสียงแต่หนาอยู่ค่ะ
ให้ โอ้ผ้าผ้าผู้สาวมากระทบเนาะ
ไปอยู่ไปขึ้น บรรยากาศดีอะดิโอ้
ป้าเถอะ
มีใช้มันเนี่ยบ่เห็นหอดอันนั้นซะ
เบิ่งมาดิวิวส้มนะแต่ละคนเนาะวันนี้ก็เป็นผู้ขับรถไถเนาะ
ไว้พาเข้าไป
วันนี้ก็คนมาเต็มเสือสีดำ
ที่ว่าเข้าไปมาที่ไหน
โอ้ยคน
มากระโพด
อย่าไปเก่ง
ไปเนาะเดี๋ยว สิผ้าหมุนเนาะพี่น้อง ไปเด้อไปเด้อ หมุนหากระโพดเนาะ
นั่งล้างนั่งไปงดงดงด
อ๋อเฮ็ดปัว
ฮะ
นั่งหรอ
เฮ็ดปัว
เว้อเบาคือ
เช้าจ้ะ
อีหยัง
มึงกำลังของเช้าจ้ะ
น้องสาวข่อยบ่ได้ได้ ถือกระปั้นไหน
แต่มาให้โลบ่ได้ละ
โอ้ยเจือกันได้ นี่เนาะ
หนาวหนาวจังหนาวยัง
เฮ้ สู้บ่ได้กินบ่ซะ
กินแล้วตายตายกันนู
โอ้ยน้ำ น้ำเขาตักมากินหั่นแหละ
กินเด้อนะบ่สนเฮา
โทรศัพท์หมุนเว้ยขึ้นนี่
นี่เนาะกินน้ำพี่น้องน้ำธรรมศาสตร์ได้เลย
น้องมือขึ้นสภาพ
เย็นขนาดเนาะ
เอาหน่อย
จะถามอีหยัง
เละเว้ยนะจอ
อืม ตายกูก็สิตายอยู่นี่แหละ
เออไปกดมันตีเดโมนี่
นี่เนาะ โอ้มานั่งอยู่ให้เนาะ
โอ้ไอโฟนมานะ
จะเราบริโทรหาเมีย
มาสิ เออแม่นอันนี้ให้แม่แก๊ป
ไอ้
มาสิเขา
จะเราบริโทรหาเมีย
มาสิเขาไปเอาหมากกระโพดเนาะพี่น้องแต่ว่ามัน
มันหกเกินเนาะบ่หาเนาะยันงูเนาะ
หมุนอันนี้ได้ มันหกบ่ฮาน เออ
ไอซีบ่แม่นดงสร้างเหรอบ่เจ้า
ยันงูเกี่ยวหาออกมาบ่ได้
นี่เนาะมาพี่นะโอ้อันนี้ก็คือผู้บ่าวน้อยมานํเนาะ ได้เราผู้ได้โสดมานั่งสักข้างพี่เบิ้ง
ขอยันกล้องเนาะ
โอ้ยวันนี้นะ เออวัดดี
โอ้
มานั่งนั่งข้างกูจะนั่งข้างนี่โอ้หมอนแก้วนั่งข้างนี่นะ
บรรยากาศดีเนาะ
ไม่ได้
พี่น้องพี่น้องโอ้
นั่งข้างนี่แล้ว
มันจะจะมุดแพ้
อันนี้มานั่งอยู่ให้เบ้าเด่นเด้อพี่น้องอันนี้ก็
ป้าเปื่อยมาเปื่อยกันเนาะ
บ่ได้แม่นผู้บ่าวนี่มานํนี่
ผู้ใดสิ
ผู้บ่าวเล็กน้อยเนาะ
ว้า
เอ่อว่าเล็กหน่อยแล้วนี่มันใหญ่บ่แห้งนะ
ยังกันว่าอะไร
มันใหญ่เบิดอะไร
มันใหญ่วัดเดียวตัวจะโต
ใส่ให้ส่วนพาไปในติ
หมอน้อยนี่
โอ้ยให้ข่อยเที่ยง
ไอ้สู้อยู่ไรน้องหน่อย
เที่ยงขึ้นกว่านี้อีกให้ข่อยค่ะเที่ยงหน่อยกว่านี้อีก
บ่ โอ้มีสาก็มีอันนั้นอันนี้ก็เป็นไฮมันเนาะ
เอามึงเห็นมึงขึ้นขึ้นนี่
คิดตัวเห็นสอง
มันอีหยังเกาะ
มัน
มันสำปะรัง
มันเบียดมันเบียด
นักบาลเดี๋ยวว่าได้
ว้าย น้องแก้วก็รู้สึกเขินเนาะเห็นผู้บ่าวผู้บ่าวหยอกหลายเอาผู้ผู้ได้สิมาจีมาจีเบิ่ง
ฟาดกับไปเอากระโพดกับไปเลยนี่
น้องแก้วกับผู้สาวโสดนะผู้บ่าวรุนมาก
น้องแต่
ไผไผสิเอานี่
ไปนี่นะสิเอาวะ
พอจะเอาเงินนะนี่
ไป
มาฆ่านี่มึงอย่ามาจับแขนน้องกูดิ
อยู่แค่ยางเลยนี่ อยู่แค่ยางแล้วว่าไปจะเอา
มีแต่คนอยากเอาตายเอาซะ
ใส่ในกระโพดน่ะ
เดี๋ยวตอนนี้สิหมุนไปเอาหมากกระโพดแล้วพี่น้อง
ไปไปไปนะ
ไปหมอนี่ นี่เนาะจะหมุนไปเอาหมากกระโพด
ไล่หมดถ้าสดชื่นต่อ โอ้ยเอางูเลย
มันมาแก่มันเดี๋ยวบ่เบิ่งโกกมันตีนี่
บ่ได้แก้อยู่กกอยู่กก
หมอ มาตอนนี้ก็ได้หมากกระโพดอ่ะ น้องแก้วมาเด้อมาเด้อ
เอาพี่เอาพี่
น้องแก้วก็ยังอยู่เปล่ามันกับผู้บ่าวพุ่นเนาะ ก็ปั่นใส่มันตัวเด้อนาง
ใช่เอ๋
ไป
แหละต้องขึ้นเจ้าหันผมเกี่ยวแล้ว
โห ฮะ ไล่โยมไม่เท่า
มันหมุนเมื่อยหมุน
อยากไล่ห้อยนะเขาหาจะได้ห้อยเดือนะ
ยังหาห้อยเลย ห้อยหกหกไปหา
เขาหาจากไหนล่ะมึงจักบ่วิธีหา ฮะ เขาหาเนี่ยอะไรล่ะ มันบ่มีนะมันสิมีบ่หอย
ห้อยอยู่ป่าไปช่วยนะ
อันนี้จังมา นี่เนาะ หม้อนี่แหละสิจีบน้องแก้ว เบื้องหน้ามันผ่านอยู่บ่พี่น้องบ่ส่งสิผ่านเนาะเบิ่งแตลาดมันเนาะ เขาโรงเรียนข้าวเขาโรงเรียนนี่เที่ยนโรงเรียนเดียวกันเนาะสิ่งรถ หมอมาเขาโรงเรียนหมอสิ่งได้จะเข้าไหลออกจากโรงเรียน
ไม่ได้เกิน
จะอุดอยู่ไอ้คนขับปอกป้าเด้อ
ไปไป นั่นกินไอตี้หมักบัว
ว่ากระโพดเขาหนึ่งยัง
ว่าน้องคนพี่บ้า
ไพ่คนทีบะ
แก้ว
หมอ
อุ้ยเจ้าจะก็ปาก
นี่เนาะ
มาแก้วมันยังดังฮะ
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวว่าสิเมื่อก่อนบัดนี้
คือแกะวะ
เออ
ไป
บ่
อันนี้คือหัวสินี่แหละเนาะเดี๋ยวเราก็สิได้กลับกัน
ลิง ไป ครับ
ป้าพี่น้อง
มันมันหลิดน้ำกี่โต
ห้อยลงมาทันเนาะหัวลง
ป้าตัว ขอลาบขอจื้อขอมาน้ำเถื่อเดียวเด้อ ยังเหี้ยอีกเกือบ ว่ากันเป็นนวดนะ อะไรก็คือให้เนาะป้าตัว
เปื่อนเบิร์ดเสียงตอนนั้น
อันนี้เดี๋ยวสิไปเอาหมักแตงอีกเนาะอยู่ให้ป่าเพราะว่าสิไปหาเลาะ
เพื่อค้าจะของ
เอาของมาใส่ห่อเขาเนาะ
โอ้ย
ป้าตัวพี่เนาะ อันตรายขนาดนี้พวกนี้
จ้า ไปไหนตรงหัวมาตามมาตรง
อันนี้ขบกับมี
นะ อะไร
โมเมนต์นี่หมอเฮียหรอบ่ดิ
บ่มีมาใช้ต้องส่ง
มันนี่หมอกแล้วเสียบ
อ๋อ นะ
ว่าพอจะเยอะเยอะหาน้ำกูนั่งหาแม่อย่าทำนี่จะลงหวยนี่ตัวนาเนี่ย
ลงมาในหัว
ทำหวยเด้อ
เจ็บ
ลงมาเอง
โอ้ เออคือทางขึ้นให้เนาะ
มันตก
เปลี่ยน แต่
คิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
แต่ที่เคยมีสองเกียร์ใครเป็นสามเกียร์วันนี้
พี่บิดเนาะเพื่อสิได้คลิปแต่ละคลิปต้องมาเจออีหยังแหน่มาแรกนี่ปวดเบิดเลยนะพี่น้องเลย โห
ตกไรเวียนความดีเอาเบิ้งนั่นเบิ้งกันหน่อย น้ำทัดบ่ ต้องผ่านต้องรถกระโดด
แล้วจีดาหัวได้ปะไป
อันหูนานเลย ข้างในจอดไว้ล่าง
โอ้
เดี๋ยวไล่ดอนหน้า
นี่เด้นี่นี่นี่
โอ้อยากเล่นน้ำเนี่ยต้องสิขาด
อันนี้อันนี้ขึ้นไปหาเดียด
จอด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 
ใส่บิกินี่โอ้กักขนาด นี่ ล้างรถเนาะ
ล้างหาจากกองแม่
โตตึงเลยดิ โอ้
อันนี้อยากเอากับมือให้ผม
นี่เนาะเดี๋ยวสิหอนให้ป่าเลย
<laughs>
ไปไป
แนวมันนอนแม่
โอ้ตาพุ่งเปียกแล้ว
โทรศัพท์แห้งบ่มี อันนั้นขอบฮะ
อุ้ยฟ้าหนักง่าย
อู้เป็นตะคักเธออยากเล่นเด้
แกออกซื้อก่อมือนี่
ป้าสุกสิเย็นอู้น่ะมีหยังนี่
ตั้งแค่มือปลาไปสองคือ
เออ
ข้าวนะฮะติดไหมเรื่อง อ๋อ มึงก็ตามบอก ตามมึงนั่นแหละ เอามันมาแกะมาเคยไปอยู่ ก็พลังมาฟ้าพอนอนรับ
เรื่องตอนไหนมัน
เออ เอาทางสนามไปก่อนเออทำหน่อยทำมาไง สนามเนี่ย
ได้ได้ครับ
นี่นี่
โอ้
นี่ห้องนี่ ไม่รู้ให้ลูกเราวะ
ให้ดูเราให้ดูเรา เอามาหอดไข่ปะไปโอ้แดดอะ ไปไปจะได้น้องแก้ว
สิไป
อ่าตำหมักแตงเนาะตำหมักแตงสู่ เด็กๆกินเนาะพี่น้อง
เบิดเลยสิ
เล็กๆว่าเราอะ
เดี๋ยวตอนนี้น้องตายก็กำลังสิมาย่ำเนาะย่ำหมักแตงนี่บ่มีโคกแต่ว่าสิตำใส่หมอเนาะเอาหมักพริกมาน่ะ
ตำ ตำพริกก่อนอุ้ยรอยเด็กบอก
หืม
รอยเด็กตำพริก
โอ้ยถั่วแก้วตัวอย่างเป็นอีหยัง
แตก
เอานี่เอาใส่นี่เอาดีใส่เอา
ตำใช้ห้องมือตัวหัน
มีอย่างตายถ้ามาสิตำแต่แนวน่ะ
แหะตำยังไงคะ
ตำเนื้อนี่ปะนั้นมันจะสิแซ่บ
บ่ขอยอยากตำหน่อย
แซ่บ
โอ้ยมันเป็นตาหยาดตรงแนวน่ะ
มันสิ มันสิอิ่มบ่
มันอ่อนเออ
เออนะเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง
นี่บ่ในเสียงเนี่ยในสวนตัวนี้บ่
บ่จักแล้วบ่ได้ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไป
มีบ่บักอือ คนสิทากินก็คือผู้บ่าวเด็กน้อยเขาเองเนาะ
โอ้ย หาผูกงัวกันเฮาสุเอ้ย ผูกงัวผูกช่วยกัน
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเด้อหมู่เจ้า
ยังยับ
พี่น้องพี่น้องตอนนี้กำลังย่ำ
ว่าโทษมึงย่ำก็ดีโอ้ย
ไปสิมาถือหมอให้แน่นี่ให้มันเห็นหมอน้ำนี่
ไผได้สิกินน้ำเด้
นี่เด้พวกสิกิน
กูบ่กินดอกแนวนี้ เดี๋ยวมึงตำก็ดี
เออนะเดี๋ยวสิ
ย่ำมาแตงกับบ่ถึกย่ำมาแตงกับบ่เป็น
เครื่องนี้แห
นั่นเนี่ยนะ
เอาเบิ้งแหละมึงมาย่ำเบิ้ง
บ่นะ เมื่อโซ่สีมือ เจ้าเลยสิใส่ครับ
โมเมนต์เขาจิอันนั้นเขาตามกินสม
อ่าตามหัวเข้มตรงเข้ม
เออ
โอ้ก็ดีจะกูไปกินกาแฟกาแฟโรงเรียนกู
น้องพี่น้องที่มาถือหมอให้แน่มันเน้นหมอนี่ใครก็ได้มา มาถือเบิ้ง ใครที่มาถือหมอให้แน่นี่
อยากบ่รอวะ
สิ เอา
ผมจะไปห้างรถ
ไปยังไง
ไปนอน
พวกนี้
กับมึงจีน้องมึงคือมานะหมู่ใช่
กลมกล่องไม่ตีจังหน่อย
มาถือหมอให้แน่นะ เดี๋ยวมาถือหมอให้แน่ใครก็ได้
เดี๋ยวน้องเคยจ้ะฮะ
เออ มามา
ให้ไปจากเบ็ดมาเบ็ดน้องเคยบ่นี่ โอ้ไม่แม่ไม่แม่
ไอ้มิมิ
อ๋อ
ไม่อยากเขาเกาะเออ ซื้อหมวยแล้วอะไรมึง
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ <laughs> กำลังย่ำหมักอันนี้เนาะเอาหมากนี่บ่ตำปนกันบ่
โอ้เขามากูเท่าไหร่แดกเลยกูนี่
จำเลยนะ
เออโอเคจ้ะ บ่ต้องตีเลย
บ่เป็นมึง
เดี๋ยวสิโซ่ซีมือให้เบิ่ง
เออนะ
นี่เนาะมาหอดให้กับสิมาย่ำหมักแตงตำเนาะพี่น้อง
อยากรู้กันกินเล็กหน่อย
นี่เนาะ มาถือให้เบิ่งโดดเอา มาถือนะ
กินก้อนเลยมากเลย
มาหมอนี่สิสมัครเป็นน้องเคยเนาะหมอนี่มาถือหมอให้
แก้วโลกมาตำ
นี่เนาะอะไรบักอื้อซองหมาพี่น้อง อะไรบักอื้อซองหมากับ นี่เนาะน้องตายสิมาตำ บักหุ่งให้ เขากินเนาะกับปาดบักแตงอันนี้ก็กินอยู่ให้อยู่สวนเนาะนี่บ่มีโคกสิตำใส่หม้ออันนี้ส่งมันเป็นแบบนี้เพราะว่าขี้ดินถือกเนาะ
นี่เอากุ้งผู้จับ
เออเออ
ผู้ได้ทำอันนี้ผู้ได้
เนาะ สากกระเบือกับสู่ชีวิตขนาด นี่ นี่เนาะ แกงเอาเอาบวงมาเบ้างนะ เอาบวงมาเบ้างนะ
ที่ก็ว่าเห็ดเดี๋ยวนี้
เอาบวงมา
ใส่อยู่ว่าผิด
เออเอาบวงมาเอาเป็นนัวมาอืมเอาหมักพริกพริกขัวตัวนี้
โอ้ย
รถทับกูก็ฝรั่งจิรอดเลย กูก็ได้เปิดก็มึงต้องใจเกียร์เปิด
จ้า เอาใส่แบบพริกกับอันนี้เลยอันนี้เป็น กุ้งเนาะใส่ลงไปได้
ไปหอนต้องสับรับเครื่อง
เจ้าเป็นยังไงเจ้านอนตาบุผับเหมือนเยอะอยู่
กุ้งแห้งแล้วมาแทง อืม แซ่บป่ะ
เนี่ย
ใส่กุ้งแห้งแล้วมั้ง
อาการเขียนอยู่ นอนตาบุผับเยอะ
อันนี้คือน้ำตาล
อารมณ์ดีเอ้ย
นี่คือเบืองดาว
อืม น้ำตาลเนาะ
ต้องหามาถึงสี่โทรศัพท์
ว่า เอาว่าได้ไหมนะ
ไปไปไปเอาบวงนะ
มึงอาการอย่างอารมณ์ดี
เอาเอาละ
ให้เพาะ
นี่
มึงเสียใคร
อันเนาะ
หอนตัว
มึงเดินมา
อันนี้คือเป็นนัวเนาะ
เอาเอาล่างค่ะ ล่างเลย
แบบว่าเห็น มึงยัง
แต่สมาเห็ดแต่สะ
แบบ
จะได้ถึงแก้ไหนเนี่ย
ใส่ปลาแดกเข้าไป
พวกการใช้อยู่แผลวะ
ฮะ
ปลาแดก
ไงมาเรา
นี่เนาะ
ต้องใช้ร่วมไหม
เราต้องไปน่วมไหม
เอาไป
เออนะพวกไหนเขากินอะไรเบิร์ดเข้ามา
คนเริ่มตา
โซ่
ตา
เอาบวงมาบ้างนะนี่เนาะปลาแดกหรือแบบปลาร้านั่นเอง นี
ใส่ลายเด้อ
่ เออ
เข้มเด้ออีกหวัง มึงเด็ดของมึงก็ต้องสิบกัน
เขียบอยู่
เอาเออมาเป็นยัง
อย่าปาด
สิ้นแล้วเนาะ ตอนนั้นไหนเพิ่นสบายดีเพิ่นกับบ้าผ้านี่พักห่วง
โทรศัพท์เปิดเครื่องว่าติดเลยดิ
นี่เนาะ มาซีมดู เอาเอาผักเอียมากินกับตำหมึกแดง
คนสุดท้ายคือเรา
หึ ไปเก็บผักอีตูให้หน่อยไป
เรา
ใครก็ได้
การการไม่พอจะหอกมันนี่
เออ
ยาป่าป่า
อืมเบิ้งก่อนซีมเบิ้งเนาะ นี่เนาะพี่เนาะ นี่
มันก็จะเป็นหายได้ให้ช่วงแน่ การการจะหอกครับ
อืมแซ่บอยู่ นี่เนาะพี่เนาะโอ้ <laughs> พี่เนาะ มามามา กิน กับอยู่ไห้อยู่นะบรรยากาศโคตรดีด้วยไปจะได้น้องแก้วเยี่ยมเป้ยเป้ยเนาะเห็นผู้บ่าว มาตี มาตีมันจะบอกว่าตำได้เด้อเออ มา ไผ
เขามาเสียบเตะ
บอก
ให้มันในสวยนี้
มามา ใช่น่ะพวกนั้นค่ะ
เขามาจากมือเขา
ได้มันเลยเสียบผิดได้
ใช่น่ะมันเป็นงูอ่ะ
ป้ามันหาจัง
เนาะขอเงินไหลเศร้าพันน้ำเพิ่นเนาะอยู่กลางไห้กลางป่าเนาะเดี๋ยวเงินเดือนออกสิเอามาให้เพิ่น นี่ ไปตอนนี้ก็จะเมื่อยแล้วพี่น้องหลังจากกินอันนี้ได้เรียบร้อย
เบิ้งน่ะดิ
ไปน้องแก้วกะล้างถ้วยล้างยังนี่มาหาป่าทันทีก็ต้องขอเงินเนาะ โมเมนต์มาจะเอาเงินมาให้ได้มาขอ ไหน
พ่อกระเด้อไป
ไปไปไป
นาน
เอาเอา
โอ้
ตั้งเอ้ยมาที่มาหา
ยย้อนเราได้
กูจักถืออ่ะ มาเลยตายเขาก็ว่า
เดี๋ยวมันจะจิมาหาใหม่เด้อ
เห็นบ่ นี่นะพี่น้อง ทางเมือง ให้ไปนะมีมะเขือน่ะ
โมโหแล้ว
เขาว่าป่ามะเขือน่ะ
แกงสิ
นี่เพิ่นจะให้ตำใส่หม้อแกงแล้วความทุกความเนี่ยบ่มีโคกเนาะ เอาสบายดีนะตี เอาสบายดีก่อน
สบายดีนี่
<laughs> อีหยังอ่ะโอ้กุ้งแห้ง เออโอเค นี่เดี๋ยวกับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงสามีเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวถ้าติดตาม อี พี สองเนาะว่าจะเป็นคลิปหยัง คลิปนี้มันก็โดนเลยเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงสามีเด้อบ๊ายบาย